ครับการจัดสัมมนาวิชาการในวันนี้ก็คือสิ่งที่ ท่านพลอากาศเอกประจินจันตองท่านประธานกรรมาธิการ การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะของคณะกรรมาธิการของเราเนี่ย โดยเฉพาะว่าผมได้เป็นประธานอนุ กรรมาธิการทางด้านอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยเนี่ย เราเล็งเห็นว่า ในปัจจุบันเนี่ย นอกจากมีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงและชี้นำ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก็คือการ สร้างทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพสูง การที่จะผลิตทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้สถาบันการศึกษาทุกสถาบัน โดยเฉพาะสถาบันอุดมศึกษา เราได้มีการประชุมหารือกัน ในสถาบันอุดมศึกษาทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่มมรัฐมกำกับ นะครับกับกลุ่มมราชมงคลทั้งเก้าที่ นะครับกลุ่มของราชภัฏ และกลุ่มของมภาคเอกชน ซึ่งเราก็เห็นพบว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราอยากจะเห็นสิ่งที่เราเกิดการผลิตบัณฑิตนะครับตามสิ่งที่มีความต้องการต่อตลาดแรงงานนะครับเราก็กำหนดไว้ สี่ประเด็นนะครับเราจะผลิตทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพ หรือสมรรถนะสูงตรงกับแผนปฏิรูปหรือแผนปฏิรูปทางด้าน อุตสาหกรรมหรือตลาดแรงงานอย่างไร อันที่สองเนี่ย ที่มีความจำเป็นคือด้านวิทยาศาสตร์ด้านวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยทำยังไงถึงให้ประเทศเราเนี่ยซึ่งมีทั้งนักวิจัยที่จบจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มีทางด้านองค์กรต่างๆที่จะส่งเสริมโดยเฉพาะกระทรวงของเรานะครับที่มีหลายหน่วยงานอยู่ร่วมกันเนี่ยจะผลักดันให้มีงานวิจัยผ่านอุดมศึกษาที่เป็นในระดับ โลกและสามารถจะนำมาใช้ในประเทศได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับอันที่สามก็คือว่า ภายใต้ของเอเชียใต้เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในโซนที่สามารถจะรองรับทางด้านการศึกษาในกลุ่มเอเชียใต้ทั้งหมดเราก็มองว่าประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่ สามารถจะสร้างทางด้าน International Hub ทางด้าน Education ได้หรือทางด้านการศึกษาที่เป็นศูนย์กลางรองรับของอาเซียนได้ สุดท้ายเนี่ยมหาวิทยาลัยจะขับเคลื่อนได้คือว่าจะต้องมีธรรมาภิบาล เราก็เห็นว่าการสร้างธรรมาภิบาลในมหาวิทยาลัยจะเป็นส่วนหนึ่งต่อการระบบบริหารและก็การสร้างบัณฑิต วันนี้นั้นต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะท่านประธานกรรมาธิการพลอากาศเอกประจินจันตองนะครับและก็วันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับท่านศาสตราจารย์พิเศษท่านอเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยได้มาร่วม ให้นโยบายนะครับและบรรยายพิเศษซึ่งท่านก็เห็นด้วยแล้วก็ท่านก็สนับสนุนแล้วก็โฟกัสไปที่ว่ามหาลัยทุกมหาลัยต้องมีการปรับเปลี่ยนภายใต้สี่ประเด็นและก็ท่านบวกอีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าทางด้านศาสนา เราคงจะต้องมีศาสนา ทุกศาสนา แล้วก็มีธรรมะของการสอนของทุกศาสนาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งต่อการพัฒนาทุนมนุษย์ใน อนาคตด้วยนะครับ จากวิทยากรที่จะพบว่าวันนี้เรามีวิทยากรตั้งแต่นะครับตัวแทนของ กระทรวงอุดมศึกษานะครับสภาพัฒน์นะครับ แล้วก็ หอการค้า นะครับ ตลอดจน เรามี ท่านเลขาชีวะนะครับมาร่วมสัมมนากับเราช่วงบ่าย และเป็นสิ่งที่เราพบว่า สี่ทปอหรือตัวแทนจากอธิการบดีในแต่ละทปอต่างๆเนี่ย จะบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาจะจัดการเรียนการสอนแล้วยกระดับการเรียนการสอนและงานวิจัยเนี่ยในทิศทางใดนะครับ ซึ่งเราก็มี จากมกำกับมรัฐ จากราชมงคล จากราชภัฏและก็มเอกชนนะครับ ซึ่งโดยสรุปก็คือว่าการประชุมสัมมนาวันนี้เนี่ยถึงจะจบลงเนี่ย ทางกรรมาธิการเราจะรวบรวมประเด็นทุกประเด็นนะครับ จากท่านวิทยากรทุกท่าน จากข้อเสนอในที่ประชุมทุกท่านนะครับ แล้วก็จากสิ่งที่เราได้ศึกษามาจากกรรมาธิการ จะเสนอเป็นสี่แนวทางในแนวทางที่หนึ่งก็คือในทางนโยบาย แนวทางที่สองคือแนวทางจะจัดการเรียนการสอนต่อการพลิกมหาวิทยาลัยอย่างไรนะครับ และประเด็นที่สามก็คืองานวิจัยนะครับ ประเด็นที่สี่เนี่ยเราดูว่าปลายทางเราจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หรือผู้ประกอบการที่คนไทยจะไปค้าขายส่งออกแข่งขันในเวทีโลกนะครับ และประเด็นสุดท้ายคือว่า ทุกเรื่องนี้จะผลักดันผ่านวุฒิสภา นะครับ และนำเสนอไปให้กับรัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางขับเคลื่อนอุดมศึกษาของประเทศไทยในอนาคตต่อไปครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้รวมทั้งผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา ผมเชื่อว่าการสัมมนาวันนี้ท่านไม่ได้มารับฟัง แต่ท่านมีส่วนร่วมต่อการที่จะผลักดันนโยบายสู่แนวทางปฏิบัติ หรือโดยพูดสั้นๆว่าทุกคนมีส่วนร่วมต่อการพลิกฟื้นอุดมศึกษาของประเทศในอนาคตครับผม